สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ Mr. Help Me จะมา Help You อีกแล้วนะครับอาชิบอาชิบวันนี้ขอนำเสนอวิตามินซี เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าวิตามินซีดีต่อร่างกาย แต่เชื่อว่าหลายๆ คนยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทานวิตามินซีอยู่ ผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยไปฟังกันเลยครับ ร่างกายของเราขาดวิตามินซีไม่ได้ใช่ไหม วิตามินซีเป็นสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ หากเราได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอ ก็อาจส่งผลให้ร่างกายป่วยง่าย และเสียสมดุล พบว่าวิตามินซีมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ที่อาจช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดี บรรเทาอาการหวัดหรือภูมิแพ้ได้ นอกจากนี้ยังมีความสำคัญต่อการสังเคราะห์คอลลาเจน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ เมื่อทานวิตามินซีแล้ว จึงทำให้ผิวดูสุขภาพดี ริ้วรอยเกิดช้า เซลล์และเนื้อเยื่อก็จะแข็งแรงดูสดใส ไม่หมองคล้ำ ยิ่งทานเยอะยิ่งดีใช่ไหม คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าของดียิ่งกินเยอะยิ่งดี หยุดก่อน เพราะการดูดซึมวิตามินซีมีจุดอิ่มตัว จากงานวิจัยพบว่าหากบริโภควิตามินซีปริมาณ 30-180 มิลลิกรัมต่อวัน ร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีได้ถึง 80-90% หากบริโภควิตามินซีปริมาณ 30-180 มิลลิกรัมต่อวัน ร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีได้ถึง 80-90% แต่หากบริโภควิตามินซีปริมาณ 1,000 มิลลิกรัม ร่างกายจะดูดซึมได้เพียง 75% เท่านั้น และตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขไทย ได้แนะนำว่าในแต่ละวัน เราควรได้รับวิตามินซีในปริมาณ 60 มิลลิกรัมครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ควรทานทุกวันไหม แล้วควรทานเมื่อไหร่ วิตามินซีสามารถทานได้อย่างต่อเนื่อง เพราะไม่สะสมในร่างกาย ขับออกทางปัสสาวะหมด และการรักษาระดับของวิตามินซีในเลือดให้สูงอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพ เราจึงควรทานวิตามินซีทุกวัน และเพราะวิตามินซีเป็นกรดอ่อนๆ แนะนำให้รับประทานหลังมื้ออาหาร และดื่มน้ำตามด้วยนะครับ ทานวิตามินซีอย่างเดียวก็แข็งแรงแล้วใช่ไหม ทานวิตามินซีอย่างเดียวไม่แข็งแรง ถ้าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ healthy เช่นนอนดึก พักผ่อนน้อย เครียด สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ วิตามินจะสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ทานแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ healthy ด้วยนะครับ ทุกคนทานได้ไหม สำหรับผู้ที่อยู่ระหว่างการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย และผู้ป่วยที่ขาดเอนไซม์ G6PD ไม่แนะนำให้ทาน เพราะอาจทำให้เกิดอาการผิดปกติต่อเลือดได้ ทางที่ดี หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ การรับประทานวิตามินซีจากผักผลไม้สดๆเป็นประจำอาจเป็นไปได้ยาก และวิตามินซีเสื่อมสลายได้ง่ายเมื่อโดนอากาศ แสงแดด และความร้อนจากการปรุงอาหาร อาจทำให้เราได้รับปริมาณวิตามินซีต่อวันไม่เพียงพอตามความต้องการของร่างกาย ดังนั้นการรับประทานวิตามินซีเสริมเป็นประจำทุกวัน จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่โอมาก 5 คำตอบที่ผมเอามาฝากในวันนี้ คงตอบข้อสงสัยของทุกคนกันได้แล้วนะครับ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมสร้างสุขภาพที่ดี มาทานวิตามินซีกันนะครับ Mr. Help Me จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ วิตามินซี you next time ครับ